อารุณสวัสดิ์ทุกค
บ๊ายบาย
น บ๊ายบายอะไรเราแม่คุณแบงค์กำลังเสริมหล่อ ประพรมเซรั่ม
เดี๋ยวเข้ากล้อง
อรุณสวัสดิ์ทุกค
เดี๋ยวเข้ากล้องแล้วไม่หล่อ
น <laughs> Day two ในเชียงใหม่ วันนี้วันที่ สามสิบ ธันวาคมแล้วจ้า ก็เพิ่งตื่น แปดโมงครึ่งแล้วทุกคน
อากาศดีมาก
เย็นสบายมาก ตอนนี้เรา จะ ไปหาอะไรกินก่อน แล้วก็ตุนเสบียง
ไปซื้อเสบียง
เพราะว่า
ไปกิน
เราจะขึ้นดอยอินทนนท์นะทุกคน
ใช่
ดอยอินทนนท์เราจะไปสองคืน แต่แต่ละที่
มัน ไม่เหมือนกัน
ก็จะไปคนละที่นะ
ใช่คนละที่ เป็นที่ลับที่ลับ
รับ <laughs> รับตรงไหนใครๆก็ไปกัน เออ วันนี้ค่อยดูเป็นผู้เป็นคนหน่อย เมื่อวานนี้แบบว่า ยมบาลเจ้าขามาก โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราไปกาดต้นพยอม เพราะว่าอยู่ไม่ไม่ไกลมาแกะไม่ใกล้ไม่ไกลจากที่เราพักเนาะ
ไปซื้อเสบียง
เออ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ไปอินทนนท์แล้วก็จะแวะที่ไหนบ้างก็ตามกันไปดูเลยนะจ๊ะ
ไป
ไปต่อ ทุกคนตอนนี้กำลัง ไปหาอะไรกิน แถวตลาดต้นพยอมเนี่ย <laughs> มาแบบงงๆ เมื่อกี้เห็นมีร้านโจ๊กด้วย ว่าง กินโจ๊กไหม
เดี๋ยวลองไปดูก่อนว่ามีอะไรน่ากินบ้าง
เออ
จะไปดูเสบียงไงเนี่ยตลาดอยู่นี่นี่
อ๋อตัวตลาดอยู่ในนี้เหรอ
เนี่ยก็จะมีเห็นไหมมีแคบหมูอยู่นะ
เอองั้นเราไปดูโจ๊กก่อนเนาะ หิว ทุกคนเราต้องเปลี่ยนพิกัด <laughs> มากินโจ๊กสีพิง เพราะว่าโจ๊กต้นพยอมคนเยอะมาก คุณแบงค์สั่งอะไรไป
สั่งเป็น เกาเหลาเป็ด
เกาเหลาเป็ด
แล้วก็ข้าวสวยชามหนึ่ง
อืม ของกูเป็นโจ๊กไข่ โจ๊กโจ๊กหมูใส่ไข่ อากาศกำลังดีเลยทุกคน
กินแล้วผม
นี่ทุกคน
นี่ปะใช่ปะ
เอาเอาใส่พริกน้ำส้มนิดนึง
ใช่ดีปะ
ใช่ใช่ อากาศเย็นๆ ขอโจ๊กหน่อย thank you อันนี้อะไรนะคุณแบงค์
เกาเหลาเป็ด
เกาเหลาเป็ด
ให้เยอะมาก
อืม กินก่อนทุกคน
น้ำเย็นเลยไม่ต้องเปิดไม่ต้องไม่ต้อง
เราค่อยไปดูเสบียงเพิ่ม กินอย่างไวอย่างว่องทุกคน กินเสร็จแล้ว
อร่อยนะ อร่อย
ใช่ เดี๋ยวจะเข้าไปดูพวก
เสบียง
แคบหมู น้ำพริกหนุ่มอะไรอย่างนี้ ขึ้นไปกินบน อินทนนท์ จะดูว่าจะได้อะไรบ้าง นี่จ้าตลาดต้นพยอม
ทำไมถึงชื่อตลาดต้นพยอม
นี่กับวิว ดอยสุเทพ
นี่เราเจอเจ้าถิ่นแล้ว
เจอเจ้าถิ่นอีกแล้ว
เราเจอเจ้าถิ่นแล้วดูท้องยานเลยเนี่ยดูหูตา
ไหน <laughs>
มามานุดมาให้เราตบซะดีๆ
เออ
นุดมานี่เอ้ยอ้อนอ่ะเอ้ย
มาเหรอ
อันนี้ท้องหรือว่าเหนียงยาน
<laughs> ไปเดี๋ยวน้องโดนรถเหยียบ
ขึ้นขึ้นขึ้นมอเตอร์ไซค์ขึ้นขึ้นมอเตอร์ไซค์
เนี่ยคุณแบงค์เขาทาสแมวอ่ะเขา
ชอบแมวเห็นแล้วไม่ได้เลย
เออ
เสียเวลากับแมวไปเป็นชั่วโมงเลย
<laughs> ไม่ได้ค่ะเร็วๆเอาคุณแบงค์ชี้เลยกินอะไร มีแหนมหม้อเลยเอ้ยไม่ใช่นั่นมันกาดกาดประตูเชียงใหม่ อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราขอจับจ่ายแป๊บนึงไม่รู้จะได้อะไรขึ้นไปกินบ้าง
นี่คือ คืออะไรบ้างนะ
เอาไส้อั่วแคบหมูน้ำพริกหนุ่ม
อ๋อ
จัดมา
เอาร้านไหน
เอาเลือกเลย <laughs> จิ้มกันเลยก็ได้
พริกหนุ่มขายไงพี่
พริกหนุ่มขีดละยี่สิบห้าจ้ะพี่ชิมก่อนไหมมันมีเผ็ดมากเผ็ดน้อย
หรอ
เผ็ดอันนี้เผ็ดน้อยปะ
อันนี้เผ็ดมาก อันนี้เผ็ดน้อย
ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูว่าจะได้อะไรบ้าง
นี่นะครับ นับนะ
ค่าเสียหายสองร้อยห้าสิบ <laughs> มีอะไร
ได้ ไส้อั่วสองขีดขีดละสี่สิบ
อืม
ก็ถั่วกรุงเทพ
เออ
แล้วก็มีแหนมแท่งอันละยี่สิบ
นะฮะ
แล้วก็มีแคบหมูกับอะไรนะหมูกระจก
หมูกระจก
อย่างละขีดละเท่าไหร่วะ
ขีดละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ใช่
แล้วก็มีพริกหนุ่มขีดละขีดละยี่สิบห้า
โอ้น้ำพริกหนุ่มแซ่บอยู่
ห้าสิบบาท
อ่าฮะโอเคแต่เดี๋ยวเราขึ้นไปอ่าอุดหนุนชาวบ้านข้างบนด้วยเอาซื้อไปแค่นี้ก่อนไปทุกคนอุ้ยคุณแบงค์มีข่าวร้ายจะบอกอยากจะคลอด
ว่า
<laughs> อีกแล้ว
ก็ แวะแวะเดี๋ยวแวะปั๊มไง
ไปไปไปเอาแวะซื้อกาแฟด้วยขอช็อกโกแลตร้อนนะวันนี้
ได้
ทุกคนเรากำลังไปดอยอินทนนท์นะจ๊ะเมื่อกี้ก็ทำการ <laughs> ไปคลอดอะไรให้เรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็ก่อนขึ้นอินทอ่ะก่อนขึ้นดอยอินทนนท์เราจะแวะน้ำตกแม่ยะกันก่อนทุกคน ปีที่แล้วเราเพิ่งเข้าไปเที่ยวน้ำตกแม่ยะครั้งแรกเออรู้สึกว่าแบบเอออลังการดีเดี๋ยวปีนี้กลับไปดูอีกว่าน้ำตกน้ำจะเยอะไหมแล้วก็คนมาเที่ยวเยอะหรือเปล่าแต่ปีนี้รู้สึกว่าแบบคนคนมาเชียงใหม่เยอะมากอยู่นะ
เยอะเยอะเยอะทุกปีเลย
<laughs> เยอะทุกปีแหละ <laughs> อืมโอเคเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของน้ำตกแม่ยะกันจากทุกคน
จะเยอะมากเยอะน้อย
ทุกคนตอนนี้เรากำลังอยู่ในเส้นทางที่จะไปน้ำตกแม่ยะแล้ว อุ้ยเพื่อนร่วมทางแบบว่าหลายคันมากเลยทั้งข้างหน้าข้างหลัง รู้สึกไม่โดดเดี่ยว <laughs> มันก็จะเป็นทางที่แบบว่าดู ซับซ้อนลึกลับนิดหนึ่ง โอ้ย มันสบายใจดีเนาะคุณแบงค์
ครับผม
<laughs> ได้เที่ยวแล้วที่บอกว่ามันสบายใจจัง ดูเส้นทางสิ
มามาชาร์จมาเขาเรียกว่ามาชาร์จแบตเติมพลัง
ใช่ มาเติมพลังให้ชีวิตกันบ้างนะทุกคน
กลับไปสู้ต่อ
เที่ยววันละนิดจิตแจ่มใส แต่รอบนี้วันละนิดเหรอทั้งสัปดาห์เลย
อ่า
<laughs> โอเค
เกือบครึ่งเดือนเลยนะ
<laughs> ไม่แน่นะรอบหน้าอาจจะมาเชียงใหม่ครึ่งเดือนเลยอะไรอย่างนี้
ครึ่งเดือน
เพราะว่ากูดกับแบงค์เรา มีความคิดว่าบั้นปลายเหรอ อาจจะอยากมาอยู่เชียงใหม่
ใช่
เราชอบ จริงๆเราสองคนชอบแถวเชียงดาวมากเลยนะ เออ ถ้ามีโอกาสเป็นไปได้นะ
ธรรมชาติ
เจอกันเชียงใหม่ <laughs> อาจจะเข้าไปดูน้ำตกแม่ยากันทุกคน
ใกล้จะถึงละ
ทุกคน ถึงทางเข้าน้ำตกแม่ยะแล้ว เรากำลังจะต้อง <laughs> เดิน เดินขึ้นไป เดินเขาเรียกอะไรอะเดินขึ้นเขาไปอีกอะ
ขึ้นเนินเขา
จำไม่ได้ไกลไหมอะ
ประมาณสองร้อยเมตร
สองร้อยเมตรเหรอ เออ
ประมาณสองกิโล
สองกิโลเมตร
ก็ลดไปประมาณสองขีดอะ
<laughs> ออกกำลังกายอีกแล้วทุกคน
ออกกำลังกายจะไม่มีเหงื่อ
อืม เพราะว่า อากาศเย็น
อากาศเย็น
อากาศสบายมาก ไม่มีเหงื่อก็เดินได้ <laughs> โอ้ยเมื่อไหร่เมืองไทยแม่งจะอากาศแบบนี้ตลอดทั้งปีวะ
กรุงเทพกรุงเทพกรุงเทพ
<laughs> ทั้งประเทศได้ไหมอากาศแบบนี้อ่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวดูนะทุกคนว่าทางมันก็ มันก็ชัน
เป็นเนินเป็นเนินเป็นเนิน
เออเป็นเนิน
ออกกำลังกายไปตัว
โอเค <laughs>
นี่ดูคุณๆนะครับ แดงสะพรั่งเลย เอ้ยชมพูสะพรั่ง
สีชมพูบานเย็นมาก
ชมพูบานเย็นสะพรั่ง
สีสันแห่งเชียงใหม่ <laughs> ว้าย แต่ปีใหม่เนาะขอแบบสดใส โอ้ย อากาศดีจัง แอบหอบนิดนึง
อายุเยอะแล้วไง นี่
ไปเข้าไปดู
นี่ก็จะมีร้านค้านะ ก่อนทางเข้า
เหนื่อย ไป นี่ เราเราสามารถสั่ง เขาเรียกอะไรอะของกิน
สั่งแก๊ปสั่งแก๊ป
ส้มตรงส้ม
สั่งแก๊ปมาส่งได้
<laughs> มาถึงเหรอ <laughs> น้องๆที่นั่งอยู่หน้าน้ำตกเลยนะ
เสื้อชมพูอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> สั่งได้เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคุณพี่คุณนาขับมอไซค์เขาไปส่งไปเสิร์ฟถึงที่เลย แต่เดี๋ยวปูนกับแบงค์อาจจะขึ้นไปกินบนอินทนนท์ไงก็เลย เดี๋ยวขอมาดูบรรยากาศน้ำตก ก่อน เนี่ยเดินขึ้นเขา เดินเขามาเรื่อยๆ <laughs> ไม่ได้ถ่ายรูป <laughs> อันนี้
น่าแบบน่าจะแบบเป็นสไลเดอร์นะแบบสไลเดอร์แบบวิ่ง
เออ
น่าจะฟินนะ
เมื่อกี้เห็นมีน้องเล่นน้ำอยู่ด้วยน้องน้องไม่หนาวหรอ
แต่
พี่พี่เป็นห่วงจะเป็นหวัด <laughs> โอ้ย
ใจ ใจมารักใจมารัก เขาต้องเด็กไง เรามันแก่แล้ว
เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆปีนี้ น้ำเยอะเท่าปีที่แล้วไหม
น่าจะเหมือนเดิมแต่ว่าอากาศเย็นกว่า
อืมเออใช่มารอบนี้เหมือน
อากาศเย็นกว่า
โอ้ยแอบหอบ เอาไปไกลหนุ่ม โอ้ย เดินลงบันไดไปอีกหน่อย ต้องระวังนิดนึงนะทุกคน
พื้นมันไม่ค่อยพื้นมันจะขรุขระ
บันไดมันก็จะมีแบบ หิน เนี่ย บอกบอกคนอื่นระวัง <laughs> แต่ตัวเอง <laughs> เมื่อกี้ขาขัดไปแล้วรอบหนึ่งนะ ข้ามสะพานไม้อีกสักหน่อย
เห็นยังเห็นยังเห็นยังนี่
ถ่ายยาวๆไปเลย
นี่นี่ดูนี่ดูให้คนดูคนดูตรงนี้ดูนี่
ไหน <laughs>
นี่นะเห็นยังเห็นยังนี่นี่นี่เห็นยัง
เออ ยัง
ยัง
<laughs> ก็ยังไม่เห็นนี่เข้าไปอีกเลย
ลุ้นไงลุ้นให้ลุ้นก่อนลุ้นลุ้น
<laughs>
เห็นแบบไกลๆก่อน
เออ
เห็นไกลๆแล้วเห็นค่อยไปเห็นใกล้
ถ่ายยาวๆแล้วนะ
ๆว่า
ทุกคนดูบรรยากาศ ไปด้วยกันนะ
สูงมาก
ไปแล้วไปแล้ว อุ้ย อุ้ยแอบลื่น จะไปทางไหนดีอะ ทางนี้เหรอ ตามเขาไป
ทำไมรู้สึกว่ามันดูอลังการกว่าปีที่แล้ว
น้ำเยอะกว่าปีที่แล้วเหรอ ไปทางไหนทางนี้เหรอ คือ พอเข้ามาแล้วรู้สึก ความชื้นมันเยอะ เริ่มละภูมิแพ้เริ่มละ เนี่ยทุกคนเดินต้องระวัง พื้นนิดนึงนะมันจะเป็นหิน คล้ายๆที่เราไปแก่งส้มแมว เข้าไปทางไหนดีทางนี้ดีกว่า ว้าว
ว้าว
น้ำตกแม่ยะ
ว้าวสวยมาก
จริง พระดา เฮ้ยเราต้องเข้าไปใกล้อีกนิดอ่ะ ตามไปทุกคน ว้าว คุณแบงค์ถ่ายรูปเร็ว <laughs> เอ๋บอกสิ ถึงน้ำตกแม่ยาแล้วครับ แดดออกแต่ไม่ร้อนเลย อุ้ยสวยมาก โอ้เหมือนเหมือนน้ำเยอะกว่าปีที่แล้วนะ
ทำไมรู้สึกว่ามันดูอลังการกว่าปีที่แล้ว
อืม ไปเราต้องถ่ายรูปแล้ว
ตรงนี้เลยปะตรงนี้เลย
ใช่ตรงนี้เลย สดชื่นมากเลย ทุกคนเราออกจากน้ำตกแม่ยามาสักพักแล้วตอนนี้กำลังไต่ขึ้นดอยอินทนนท์นะจ๊ะ แต่ตอนนี้กูดง่วงมากเลยทุกคน <laughs> เอ้ยอ่ะตอนนี้เข้าด่านที่หนึ่ง รู้สึกว่าช่วง ปีใหม่ ไม่ ไม่เก็บค่าเขาเรียกอะไรนะ
ค่าอุทยานใช่
ค่าเข้าอุทยานใช่ถึงวันน่าจะวันที่สี่นะ
ตั้งแต่วันไหนวันที่สามสิบป่ะหรือว่าวันนี้
น่าจะถ้าปีนี้น่าจะตั้งแต่วันที่สามสิบวันนี้แหละ
ถึงวันที่สี่
ถึงวันที่สี่มกรา อ่ากำลังขึ้นดอยอินทนนท์ไปบ้านแม่กลางหลวงนะจ๊ะ จะไปหาอะไรกินสักหน่อย ตอนแรกว่าจะ ขอโทษไม่ได้ใส่ไม้กันสั่นนะทุกคน ตอนแรกว่าจะกินพิซซ่า เออเขามีพิซซ่าด้วย บนบ้านแม่กลางหลวง แต่ตอนนี้อยากได้ส้มตำ <laughs> ฉันต้องการความตื่น ก็เดี๋ยวไปดูเนาะว่าจะกินอะไรดี พิซซ่าก็ได้ อ่า อิตาลีบนแบบท่ามกลางธรรมชาติหรอ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูกันที่บ้านแม่กลางหลวงจ้า ทุกคนเราอยู่ที่บ้านแม่กลางหลวงบนดอยอินทนนท์แล้ว ตอนนี้
เราจะแวะมากินข้าวเที่ยง
<laughs> ดีดูทางก่อน
แต่ว่าเขาเก็บเกี่ยวไปหมดแล้วนะ
ร้านลับ ร้านลับ
พวกทุ่งนาอะไรเงี้ยเขาเก็บเกี่ยวไปหมดแล้ว
น่ะเห็นไหมตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะ
พิซซ่า and coffee
มากินอาหารอิตาลีซะหน่อย
อิตาลีแบบสไตล์ดอยๆเขา
<laughs> โอ้
นี่
ยเย็น
นี่ขนาดอยู่ตรงแม่กลางหลวงนะ ยังไม่ได้ถึงแบบข้างบนนะ อากาศแบบเย็นๆมากประมาณยี่สิบสามองศา
อืม หิวไหมคุณแบงค์
พูดถึงตรงนี้ก็น่าพักนะ พวกโฮมสเตย์อะ
ใช่ เห็นมีกางตรงกางเต็นท์อยู่
คือ แบงค์ชอบแบบว่ามันเป็นเวิร์กอะ มันเวลามันดูแล้วแบบ
อืม
มันสบายตา มันไม่ได้แคบอะไรเงี้ย
อ่าฮะ นี่
แต่ทำไมมันดูเงียบๆวะ
เขาน่าจะแบบโอ้เนี่ยพวกโฮมสเตย์ใช่ปะ
เนี่ยหน้าสวยต้องร้านกาแฟปะ
น่าจะแบบผลัดผลัดกันไปมา
ร้านกาแฟหรือเปล่า ร้านกาแฟหรือเปล่า
อืม น่าจะ ไปทุกคนหิวมาก นี่จ้า
ใช่ร้านนี้ปะ
ใช่ใช่ นี่ สุขตามอัตภาพ <laughs> ลุย
เอาเที่ยง
อ่าทุกคนเราจะสั่งออเดอร์
เย็นมาก เอาอะไรดีมีพิซซ่าเมนู
ไหนดูซิมาการิต้า
โฮมชีส
นี่น่ะ อันนี้ข้างหลังปะ
พี่อันนี้ราคานี่คือเป็นเป็นเป็นถาดใช่ไหมครับ
เป็นถาด
มีกี่ชิ้นนะครับพี่แปดชิ้นใช่ไหม
อ๋อ
โอเค
ถ้าไม่หมดก็ก็แพ็คกลับไปกิน
ได้ ฮาวาเอียนฮาวาเอียนก็แบบที่เรากินประจำอะไรเงี้ย มาการิต้าคืออะไรวะ
มาการิต้า
Tomato sauce cheese basil
แฮมชีส
แฮมชีสไหมหรือว่าไง
ฮาวายเอียน
แล้วมีพวกสับปะรดใช่ไหม
อืม
รสชาติพอจะรู้ละ
ฮาวายเอียนดีกว่า
ฮาวาเอียนเหรอ
เออเออฮาวายเอียน
อ่าได้ได้ได้
เออ แล้วก็ สลัดนะสลัด สลัดผัก
อืม
สลัดผักรวม
นักเก็ตอ่ะ โอ้
เอาเอาสลัดดีกว่า
อืมแล้วแต่
สลัดผักรวม แล้วก็ วันนี้กินน้ำเปล่าหน่อยยังไม่ได้กินน้ำเปล่าเลยโอเคกับน้ำเปล่า
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
โอเค
ออเดอร์สั่งตรงไหนครับพี่
เดี๋ยวรอออเดอร์นะทุกคน
น่าจะไม่ถ่ายรูปอะ
มาทุกคน มาแล้ว สลัดผักกับ
พิซซ่า
พิซซ่า
ฮาวายเอียน
ฮาวายเอียน เอา วันนี้จะรับบทเป็นใครเชฟ
เป็น เป็นเป็นเป็นแบงค์
เอ้ยไม่ใช่ เป็นหม่อม
เป็นแบงค์นี่แหละ
<laughs> อ่าไหน หิว เปิด สิคะว่ารสชาติเป็นยังไง
กินคนเดียวไม่แบ่งใครเลยนะ
แล้วแต่ <laughs> อุ้ยวิววิวข้างหลัง วิวข้างๆสวยมากเลยอะ
พิซซ่าหลักร้อยวิวหลักแสน
เออ เป็นยังไงครับ
ร้อน
<laughs> ไม่ได้ใส่ไมค์นะทุกคนชาร์จอยู่ นี่
อร่อย
ออกมาจากเตาสดๆร้อนๆเลยทุกคน
อร่อย
แป้งอะแป้งบางกรอบไหมเออ
อืม
นี่เราก็ต้องสุขภาพด้วยกับสลัดผัก มื้อกลางวันแบบเลทๆหน่อย อุ้ยทุกคนลมพัดมา อุ้ยสถาน อร่อยเลยนะ
อร่อย
<laughs>
ไม่แบ่ง ไม่แบ่ง
แล้วแต่
อืม
อ่าทุกคนเราออกมาจากร้าน at Pizza Home ที่อ่าบ้านขุนกลางแล้ว ใช่ไหมบ้านขุนกลาง <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะไปดู
แอน
ดอกนางพญาเสือโคร่งหรือซากุระเมืองไทยนั่นเองทุกคน แล้วก็วันนี้เราจะไปกางเต็นท์นอนกันด้วยที่ สวนลุงเปาจ้า ที่ที่กูโทรมานะก็คือเป็นสวนลุงเปาแต่ยังไม่รู้ว่าอาจจะเปลี่ยนที่กลางหรือเปล่า ถ้าเกิดไปถูกใจอีกที่หนึ่ง
อ่ามีนะมีกี่ที่อ่ะ
ก็ลองเข้าไปดูก่อนละกันอ่าแต่ดิวกับลุงเปาไว้แล้ว
อ๋อ
ก็เลยว่าจะ อ่ะไปดูก่อน ทุกคน ซากุระเมืองไทยบานแล้วนะช่วงนี้
เมื่อกี้ใช่เมื่อกี้เรามาตรงบ้านแม่บ้านขุนกลางก็เยอะแล้วนะ
อยู่ ใช่
ใช่แต่ว่าที่ขุนที่ขุนวางเยอะกว่านี้
เขาบอกว่าบานแล้วอยู่ได้ประมาณสองสัปดาห์ คือตอนนี้แบบฟูลร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วทุกคน
ถ้ามาถ้ามาช่วง ก่อนวันที่สิบมกราน่าจะอาจจะร่วงหมดแล้ว
เอาเหรอโอ
ก็นี่มัน้นี่มันบานมาประมาณ
เออเพราะว่าเรา
มันบานมันบานมาประมาณสิบวันแล้วนะ
เราไม่เคยทันดูอ่ะ
ใช่เพราะบางเพราะบางต้นน่ะดอกมันก็เริ่มแบบไม่ค่อยสดละ
ใช่ เอาจริงๆนะคือวันเนี้ยจริงๆอ่ะเรา plan ว่าเราจะขึ้นไปกางเต็นท์บนดอยสุเทพทุกคน
ดอยปุยสุเทพ
แต่กู๊ด ดันไปเห็นในเพจเขาแจ้งว่าซากุระเมืองไทยขุนวาง บานแล้วแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เลยอุ๊ย เปลี่ยนแผนทันทีจ้า
ใช่
<laughs> ไม่งั้นก็ไม่รู้ว่าจะได้ดูกับเขาเมื่อไหร่เนาะความแบบชมพูชมใจโอ้แล้ววันนี้ชุดเรากางเกงบานเย็นมาพร้อมกับ ถ่ายรูปกับ ซากุระช่ำ
เห็นไหมเนี่ยเนี่ยในกล้องเห็นไหมอืม
ๆอันนี้แบบว่าเอออันนี้ออเดิร์ฟอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันที่ขุนวางนะจ๊ะว่า
ทางขวามือ
มันฟูร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดไหน
สวยตรงนี้
โอ้ย เป็นเส้นทางที่สวยอีกแล้วว่าทางไปขุนวาง โอ้ย ปีใหม่ตลอดทั้งปีเลยได้ไหม <laughs> โอ้ย โอ้ยทุกคนเรามาถึง ตกลงคือสวน
ลุงเปาซากุสะพานซากุระ
สะพานกับซากุระโอ้ยลิ้นพันไปหมด
สะพานซากุระ
ทุกคน ทุกคนดู เห็นไหม
อืมใกล้
เห็นป่ะในจอ <laughs> โอ้ย อย่างคุ้มทุกคนอย่างคุ้ม
แม่นางแม่นางดอกซากุระ
ไป อุ้ยรถรถ <laughs> ทุกคนสวยมาก ถ่ายไม่ถูกเลยอ่ะตอนนี้คือแบบถ่ายไม่ถูกเลยเอาไง
มันสวย มันสวยเยอะจัดเลย
เราจะเดินจากตรงไหนก่อนดี
เข้าข้างในปะ
เอาไป
ตรงนี้แค่ออเดิร์ฟ
โอเคไกด์หนุ่ม ตามไกด์หนุ่มไปนะจ๊ะ
เข้าไปในเป็นคาเฟ่
ที่นี่คือเอาบอกทุกคนอีกทีที่นี่คือ
สวนซากุระจะเป็น คาเฟ่และลานกางเต็นท์ สะพานซากุระ อืม
อยู่ที่ไหน <laughs> ขุนวางอ่ะที่ไหนอีกล่ะ
ขุนวัง ใช่ ดอยอินทนนท์
เอออุ้ยทุกคนอย่างคุ้มอย่างคุ้มสวยจนสะดุดเลยจ้ะ เฮ้ย ครั้งแรกเลยอะทุกคนที่มาที่นี่ อุ้ยดูดิแบบฟูอ่ะฟูร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอะทุกค
นี่ไง signature สะพานซากุระ
น นี่ไง
ใช่ป่าวะ ใช่แหละ
ใช่นี่นี่สะพานนูนก็มี อุ้ยเลือกถ่ายไม่ถูกเลยอ่ะ
นี่อุโมงค์ อุโมงค์ซากุระ
นี่คืออุโมงค์ซากุระ อ่ะลองเดินดูก่อนเดี๋ยวเราค่อยถ่ายรูปทีละจุด สวยจนไม่รู้จะถ่ายตรงไหนเลยทุกคน
เรื่องไม่ถูกเลย
โอ้ยเต็มปากเลย
เป็นปาก
คุณแบงค์นี่กินมาตลอดทางเลยนะคะ
ว้าน่ะ
เฮ้ยอ่ะ
ว้าย
เมื่อกี้เมื่อกี้ต้องเสียค่าเข้าด้วยนะ ค่าเข้าคนละห้าสิบบาท มีทานน้ำ
มามาถ่ายรูปแล้ว
อุ้มมาเลย อุ้ยทุกคนมันสวยมากอ่ะ โอ้นี่นี่ มง ซากุระ ว้าวเดี๋ยวมีขึ้นไปได้อีก
ก็นี่ ก็ถ่าย
บนนู้น บนนู้นมีน้ำตก
เดินเดินลองชนนะ
<laughs> ไม่รู้จะโฟกัสอะไรก่อนดี คือนั่งไหนแบงค์ รอก่อน
นี่หวัง
คนละลานตามาก มีคาเฟ่ด้วยเหรอ
ข้างบน
อ๋อไหนขึ้นไปดูคาเฟ่ก่อนไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่ะแต่ว่าคืนนี้เรามากางเต็นท์ที่นี่ด้วยทุกคน
ทางไหนวะ
ไหนสักทาง เดี๋ยวเธอจะว่ายน้ำข้ามไปนี่เอาขึ้นไปเลย <laughs> แบงค์นี่ท่ายากอีกแล้วนะ รอฉันด้วย โอ้ย
คนแก่กระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยดี
โอ้ย
นี่ลองแผนให้เพื่อนๆดูนี่
โอ้ ย โอ้ยสวยมากเลยถ่ายยาวๆเลยนะคือไม่รู้จะถ่ายตรงไหนแบบ คือมันสวยทุกจุดอ่ะ
เฮ้ยนั่นก็มีคาเฟ่นะ
เออตรงนี้เคยมีคาเฟ่ด้วย
อ๋อไอ้นั่นมันม่อนแกะม่อนแกะ
อ๋อม่อนแกะเออ
จะมีแกะใช่ใช่ คือคาเฟ่จะมี
นี่นี่ตรงนี้ม่อนแกะ
คาเฟ่มีประมาณหกเจ็ดที่นะ
นี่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 
แต่ว่ามันจะอยู่ใกล้ๆกัน
อ่า
เราสามารถเดินเดินไปได้
เออเดินเล่นได้
เดินไปได้ใช่ใช่
โอ้ย
แต่ละที่เขาคงจะมีค่าเข้าอะเนาะ
อืมนี่แหละ
แลกกับบรรยากาศ
ใช่ยังคุ้มยังคุ้ม
นี่ ให้เพื่อนๆดูคาเฟ่
เฮ้ย
อยู่ข้างบน
ไหน ต้องขึ้นไวอะ
ใช่อยู่ข้างบน
ทุกคน
แล้วก็จะมีลานกางเต็นท์อ่าข้างในจะเป็นขั้นบันได
อ่า
แล้วก็จะเข้าได้สี่โมงเย็น
อ๋อใช่ใช่
แต่แต่ว่าช่วงประมาณสามโมงห้าสิบอ่ะเราหาอะไรไปตั้งจองไว้ก่อน
อืม โอเค
เพราะเชื่อว่าทุกคนต้องจับจองที่ที่ตัวเองชอบ
ใช่ไปเดี๋ยวไปดูคาเฟ่ของที่นี่กัน นี่ทุกคนเรา กางเต็นท์ไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะออกไปตะละตะแต่ก่อน
บ้านของเรา นี่ทุกคนดูวิวฝั่งนี้สิสวยมาก
นี่อ่าแพลน
แสงแสงกำลังแบบลำแสงกำลังส่องมา
ใช
ดูสิ
่
ต้องเห็นด้วยตาเนื้อนะ
คืนนี้นอนกางเต็นท์ที่ขุนวางนะ
ต้องเห็นด้วยตัวเองนะมันจะสวยกว่าในกล้อง
อืม
นี่เห็นไหมมันจะไล่มันจะไล่แสงลงมาอย่างเงี้ยสวย
ใช่
แล้วก็จะมีลำธาร สะพานญี่ปุ่น
โอเค
เหมือนเราอยู่ญี่ปุ่นเลยนะ
เดี๋ยวเราไปตะละตะแต่ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวมือค่ำค่อยมาดูเดี๋ยวเราจะจัดหน้าเต็นท์แบบทีมปีใหม่นิดนึง
ใช่ จริงๆ
<laughs> ปีใหม่แบบกรุบกริบ
เรามีเรามีเรามี prop บอกวันนี้
มี prop นิดนึง <laughs> นิดเดียว
เยอะ
ไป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 หาคาเฟ่อ๋อทุกคนจะบอกว่าที่นี่ไม่มีคาเฟ่นะ อ้วงอ่ะเมา
เมาเมา
<laughs> เมา
มีด้านนอกด้านนอก
เออต้องไปด้านนอกไป
ไอ้นี่คือมีเฉพาะแบบกางเต็นท์กับถ่ายรูป
อืมโอเคคาเฟ่ต้องไปฝั่งตรงข้ามนะไปต่อ
เออ
เอาคุณแบงค์เต็นท์ทัวร์หน่อยดิ
นี่ อันนี้คือเต็นท์ของเรา
<laughs>
อันนี้แบบพ็อปพ็อป
เออ
พ็อปที่คุณกุ๊ดเขา นำเหนือนำเหนือ
<laughs>
สวยไหมทุกคน
เหมือนเหมือนยันสักอย่าง
เหมือนยันยันแปะกัน
<laughs>
<laughs> นี่
เออ
ประมาณนี้แหละ
อืม
เดี๋ยวเยอะแล้วเก็บยาก
ใช่
เยอะแล้วขี้เกียจเก็บ
อืม โอ้ยทุกคน
นี่ แล้วก็อันนี้จะมีแบบ
ประมาณนี้
มีโคมไฟมีอะไรเงี้ย วันนี้วันนี้เราจะกินเป็นพวกอันนี้นะ
อืม
กินพวกแหนม น้ำพริกหนุ่ม
อืม
อ่าอะไรนะ ไอแคบหมู แล้วก็เดี๋ยวจะมีก๋วยเตี๋ยว
เออเออไปสั่งก๋วยเตี๋ยวก่อน เดี๋ยวเขาร้านเขาปิด
ตรงตรงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรกินนะ มันจะมีแบบพวกก๋วยเตี๋ยว
อืม ต้องเตรียมเสบียงมา
มาม่าแล้วก็ มัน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 เผือกไอ้มันมันเผา
อืม
เออ ประมาณนี้
โอเค ไป มันเผากับอากาศเย็นๆที่สุดแล้วจริงๆ อืม มื้อค่ำทุกคน <laughs> กินเละกินเทะมากเลย เอาง่ายๆเนาะ แต่ถ้าใครจะมากางเต็นท์ที่นี่อ่ะ ตุนเสบียงมาด้วยนะ
ใช่ ย้ายเหมือนเรา
อืม <laughs>
อืม
ประสบการณ์ประสบการณ์
มีแค่มาม่ากับไอ้เนี้ย เผ็ด มาม่ากับก๋วยเตี๋ยว
อืม
ซึ่งก๋วยเตี๋ยวก็หมดไปแล้ว
ใช่
เพราะว่าตรงนี้ไม่มีอะไรขายเลย
อืม ก็เลยสั่งมันเผาไว้ เดี๋ยวไปเอา
แต่ว่าบังเอิญ ลุงแกหุงข้าวพอดี
อืม
เลยขอซื้อข้าวแก แต่แกไม่เอาเงิน
<laughs> ใช่ คุณลุงใจดีมาก ขอบคุณนะคะ อ่ะ ทุกคน ในความ
อันนี้เป็น
ขอ ขออภัยในความ <laughs> กินสกปรก <laughs>
เราคือแคบหมูนะ
อืม
แคบหมูพริกหนุ่ม ซึ่งเผ็ดมาก
อืม ใช่ เราซื้อแบบเผ็ดน้อยมาทุกคน
แต่เผ็ดมากเลย
เออ
แต่ว่าเผ็ดมากเขาก็แดงๆไงนะ
เหรอ อื้อฮือ
อืม
สงสัยเผ็ดขึ้นหัวอะ ถ้าเผ็ดมากอะ
แล้วก็มี อ่าอะไรนะ อ่า ไส้อั่ว
อืม
แล้วก็แหนม
อืม พอละเขียวตุ้ยเลย ก็คืนนี้แค่นี้ก่อนนะทุกคน ขอราตรีสวัสดิ์ตรงนี้เลยนะพรุ่งนี้
อากาศเริ่มเย็นแล้ว
<laughs> ใช่ๆ อากาศเย็นมาก พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะทุกคน ราตรีสวัสดิ์ล่วงหน้าจ้า บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์ อืม สีชมพูสวยมากเลยข้างหลัง